ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับชาวบ้านที่มาจุดนี้นะครับมาจากตำบลด่านอำเภอกาบเชิงครับแม้สองวันที่ผ่านมานะครับจะมีกระสุนตกไกลเกินจุดนี้ไปแต่เจ้าหน้าที่ก็ประเมินว่าจุดนี้ยังปลอดภัยครับส่วนสถานการณ์ในภาพรวมตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทั้งด้าน อำเภอกาบเชิงครับ แล้วก็ที่ อำเภอพนมดงรักครับก็มีเสียงปะทะกันเพียงเล็กน้อยครับเท่านั้นนะครับแต่จุดนี้เริ่มได้ยินเสียงปะทะ ถี่มากขึ้นเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานี่เองครับ ชาวตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์สิบแปดหมู่บ้านครับราว สามพัน คนกระจายกันอยู่ตามศูนย์พักพิงชั่วคราวห้าจุดครับในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์บางส่วนไปพักอาศัยอยู่ตามบ้านญาติครับและตามโรงแรมรีสอร์ทเหลืออยู่ในพื้นที่หมู่บ้านละ ยี่สิบถึงห้าสิบ คนครับโดยชาวบ้านในศูนย์พักพิงบางส่วนนะครับกังวลใจเพราะชาวบ้านในพื้นที่นี้เองกลับถูกอพยพไปอยู่ที่อื่นครับ นอกจากนั้นเมื่อสองวันก่อนยังพบว่ามีกระสุนปืนมาตกใกล้ๆสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลกว่าจุดนี้นับสิบกิโลเมตรขณะเกิดเหตุนะครับอยู่ระหว่างการเรียนการสอนห่างจากเด็กนักเรียนเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ให้ข้อมูลครับว่าพบบุคคลคล้ายสายลับขับรถกระบะมาถ่ายภาพที่ตั้งด้วยซึ่งตนออกไปเห็นจึงขับหนีอย่างรวดเร็วครับ ในเรื่องเดียวกันนี้ครับตำรวจสภ.กาบเชิงได้เชิญตัวชายชาวกัมพูชาไปสอบสวนช่วงเที่ยงวันนี้ครับหลังพบว่าขับรถจักรยานยนต์ตระเวนถ่ายหลุมหลบภัยในพื้นที่ตำบลด่านโดยเจ้าตัวอ้างว่าส่งให้น้องสาวไม่มีเจตนาส่งให้เจ้าที่กัมพูชาแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ ขณะที่บรรยากาศที่ตลาดชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงครับส่วนใหญ่ปิดเกือบทั้งหมดร้านเจ๊หนิงอาหารสดเจ้าของกลับมาดูแลวัตถุดิบภายในร้านไม่เสียหายเท่านั้นครับ หลังจากนี้ก็จะกลับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยโดยทางร้านต้องสูญเสียรายได้ถึงวันละ ห้าหมื่น บาท ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีส่วนราชการมาช่วยเยียวยาความเสียหายไปฟังเสียงสะท้อนจากผู้ค้ากันครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีหน่วยงานไหนช่วยเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกก็ยังต้องเรียน <laughs> ค่าใช้จ่ายเราก็มีทุกอย่าง ค่ะก็ก็เข้าใจอยู่สถานการณ์ แต่เราก็พยายามปรับตัวกันนะคะพี่ แต่เราก็ต้องมาดูสินค้าเราว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ กลัวก็กลัว
ส่วนบรรยากาศตามวัดต่างๆในอำเภอกาบเชิงครับยังคงมีพระสงฆ์อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่มีหลุมหลบภัยครับมีพระสงฆ์อพยพไปจำพรรษาที่วัดในพื้นที่ปลอดภัยประมาณหนึ่งร้อยรูปครับเหตุผลหนึ่งที่พระสงฆ์วัดนี้ยังไม่อพยพแม้จะมีระเบิดลงพื้นที่โดยรอบเพราะเป็นห่วงสุนัขที่ต้องดูแลไปฟังความเดือดร้อนในมุมพระกันบ้างครับ
ยังอยู่ยังอยู่ แต่ก็ พอตัวรอดอยู่มีหมามีแมวก็ดูแลไป ก็กังวลเหมือนกันแต่ว่า เห็นว่าตรงนี้มันมันยังสงบอยู่ แล้วเราก็พอจะอยู่ได้ ก็เลยยังไม่ได้อพยพไป
ครับสำหรับสองวันที่ผ่านมามีกระสุนจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาตกในพื้นที่อำเภอกาบเชิงหลายจุดด้วยกันครับทั้งตำบลด่านอำเภอกับตำบลกาบเชิงและตำบลตะเคียนครับมีผู้เสียชีวิตสองรายบางจุดสะเก็ดระเบิดกระเด็นไปถูกบ้านเรือนได้รับความเสียหายครับเข้าสู่วันที่สามตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมายังมีสัญญาณที่ดีครับเพราะได้ยินเสียงปะทะแถวช่องจอมเพียงเล็กน้อยแต่ก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็เริ่มดังมากขึ้นครับ แล้วก็ส่วนด้าน ปราสาทตาเมืองทมอำเภอพนมดงรักยังไม่ได้ยินเสียงปะทะแต่อย่างใดครับ ขอประชาสัมพันธ์ถึงผู้มีจิตศรัทธาครับว่ายังสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆยังขาดจำนวนมากทุกศูนย์ครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ไกลเมืองครับคุณวรรณิสาคุณภัทรดนัยครับ